ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่ๆนะ ทุกท่านที่ชื่นชอบในการปลูกต้นไม้นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ลานปูนนะครับ ก็จะเป็นลานปูนลานตากข้าวนะครับผมของ ศูนย์เกษตรนะครับ ก็ผมจะมาเก็บดินตรงนี้นะก็เดี๋ยวจะพาพี่นะไปชมนะครับว่า ผมเลือกดินยังไงนะครับผมแล้วก็ลักษณะการดูดินไปปลูกนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับแค่เข้าใจนะครับผมว่ามันจะหายังไงแล้วก็ดินแบบไหนอะไรยังไงนะ ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผมก็ จะเป็นพื้นที่อย่างนี้นะครับที่ผมเก็บ นะส่วนที่โล่งๆวันนี้คือผมขูดดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือดินที่ใช้ปลูกต้นสมุนไพรนั่นเองหรือ จะปลูกต้นไม้ชนิดอื่นนะครับผมถ้าบ้านพี่นะนะครับมีลานปูนแบบนี้นะหรือว่าเป็น มันไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผมอาจจะมีต้นไม้ขึ้นข้างๆอย่างเงี้ยนะครับแต่ ระหว่างลานปูนมันไม่มีอย่างเงี้ยนะครับผมก็ เราก็เก็บด้านข้างก็ได้นะครับดินด้านข้างก็ถือว่าเป็นดินที่ดีนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็ จะเป็นดินขอบปูนแบบนี้นะครับผม ก็จะถือว่าอยู่ใน ดินที่ดีนะครับผมไม่อุ้มน้ำนะครับ เท่าไหร่นะแต่อันนี้ก็จะมีหินปน นะครับผม เม็ดหินนะครับก็มีข้อดีของมันอยู่นะครับผมไม่ใช่ว่ามันไม่มีหน้าเม็ดหินเนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้ดินเย็นนะครับผม รากพืชเนี่ยมันก็จะวนที่เม็ดหินนะครับ นะครับผมก็ พวกนี้ ก็ถือว่าเป็นดินดำที่ดีนะครับ ก็เอาไปใส่ผสมกับพวก เป็นพวก ใบไม้นะครับผมอย่างเช่น แบบนี้นะครับ ก็ได้นะครับอันนี้ผมโกยมากองไว้นะครับเดี๋ยวรอมันย่อยสลายแล้วเราค่อยมาเก็บอีกทีนึง นะครับ ก็ พวกนี้ก็เริ่มย่อยแล้วนะครับ รากพืชนะครับมันก็จะออกมาแบบนี้เลยนะ ก็ มันยังมีปัญหาบางทีเราก็เจอเชื้อรานะครับเชื้อรานี่เดินดีนะครับผมอาจจะเป็นคล้ายๆจุดสีขาวนะครับหรือจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็จะเป็นเชื้อรานะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นราดีหรือไม่ดีนะแต่มันก็ขึ้นไปทั่วนะครับผมมันก็ย่อยพวก ไม้อะไรเงี้ยย่อยละเอียดหมดเลยนะครับ แล้วก็เอาไปปลูกพวกรากอะไรเงี้ยมันก็ไม่เน่านะอย่างเงี้ยรากกระถินนะครับผม ต้นพวกนี้มันก็โตดีนะครับอันนี้ผมหักมันทิ้งเนี่ยอย่างเนี้ยนะครับผม มันก็โตมาจากลานปูน นะครับเนี่ยรากมันเดี๋ยวเอารากมันออกมาดู นะครับผมเนี่ยมันโตรากมันขาวจั๊วเลยนะครับผมแล้วก็ปลายรากไม่ไหม้นะครับไม่ดำไม่ ตายนะส่วนใหญ่นะครับผม ก็ ถือว่าดีเอาเรื่องอยู่นะครับ แต่สารอาหารอาจจะโดน น้ำชะลงไปบ้างนะครับเพราะว่าฝนมันตกใช่ไหมครับ ผมมันก็จะรกๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่สาธารณะนะครับผมถ้าใครรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนก็มาขุดไปได้เลยนะ มันก็จะมีปัญหาตรงมดแดงนะครับผมมดบนต้นไม้อะมันกัดนะครับ นี่ก็ขูดช่วง ข้างบนออกนะครับผม เนี่ยใบไม้มันจะใหญ่นะครับมันใหญ่เกินไปนะชิ้นมันใหญ่ไปแล้วก็ขูดออกนะครับ เราก็จะได้ ชั้นล่างนะครับผมไอ้พวกดำๆเนี่ยย่อยสลายหมดแล้วนะครับ เนี่ยนะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆนะชิ้นไหนใหญ่อะไรเราก็เก็บออกนะครับผมถ้าเรา เอาไปเพาะเราก็ต้องเอาไปร่อนอีกทีนึงด้วยนะครับถึงจะดีกว่านี้นะ มาลองดูนะครับ นี่ไส้เดือนนะครับ ไส้เดือน มันก็จัดอยู่ดินที่ดีนะแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนี่แมงสาบดินนะครับผมเรียกแมงสาบดินนะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรในไอตัวเนี้ยนะครับผม <laughs> หลักต้นไม้ ก็ถือว่ามันก็แตกรากกินสารอาหารไปเรื่อยด้วยนะครับผมแล้วก็ในดินก็ อาจจะเหลือไว้ให้เราบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องการันตีว่า ดินพวกนี้เอาไปปลูกมันจะเย็นนะครับผมเนี่ยจับกำดูอุณหภูมิเย็นนะครับ แต่มันก็ยังมีพวกใบไม้ที่ยังแบบไม่ได้กลายเป็นดินนะครับผมมันก็เลยฟูหน่อยๆนะ ถ้าบดแล้วมันก็จะละเอียดนะครับเนี่ยลองระบดนะครับ ลองเอาใบไม้มาบดดูนะครับผม อันนี้บดกับอันนี้ไม่บดนะครับ พวกที่บดนี้ก็คล้ายๆพืชพีทมอสเลยนะครับผม ก็จะเป็นแบบดินนุ่มๆก็ถือว่าดีนะครับ ดินประมาณนี้นะที่ผมเก็บนะครับผมแล้วก็จะมีพวกข้างเงี้ยก็ได้นะครับที่ผมบอกนะข้างๆ กันนะครับผมเดี๋ยวไปดูทั้งแถบตรงนู้นมุมนู้นนะครับ ขออนุญาตเดินไปสักพักหนึ่งนะครับ โอเคครับก็เดินมาถึงฝั่ง มุมสุดแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็เก็บไปนานแล้วนะครับใบไม้ก็เริ่มทับถม เป็นร่องนะนี่ก็ลอยน้ำมันพัดนะครับผมก็จะมีมุมเนี้ยที่ผมยังไม่ได้เก็บนะในนี้ก็น่าจะได้ไม่ต่ำกว่า10กระสอบนะครับผม แต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่ามดแดงนะครับมันดุนะมัน เนี่ย มันวิ่งตามเลยนะครับผม <laughs> เนี่ย โอ้ย มันดุนะก็มันเป็นช่วงฤดูทำไอ้ไข่ของมันนะครับ นะ ทับถมนะตรงนี้ก็เป็นอีกพูนหนึ่งกองหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ เข้าไปเก็บ นะครับตรงนี้นะ ก็น่าจะดีมากเลยละด้านล่างนะครับผม แต่ก็ต้องรอ ไปอีกสักหน่อย ก็เป็น มันก็เป็นลานปูนนะครับแต่มันต้นไม้มันขึ้นแทรกนะครับผมแล้วเขาก็ปล่อย ทิ้งๆขว้างๆนะครับ อย่างดินอย่างเงี้ยนะครับก็ได้นะ ไปมันจะเป็นลานปูนข้างล่าง เราก็ลอกนะครับเราก็เอาแต่ พวกแบบนี้ไปนะครับ ที่มันย่อยแล้ว ไข่นก ไข่นกอะไรเอ่ยนกเขาเปล่า เดี๋ยวนี้นกเขาใหญ่เยอะนะครับผมก็อนุรักษ์ไว้นะครับ แล้วก็ไอ้นกตัวที่มันนอนกับดินนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันนกอะไรนะ มันก็อยู่เยอะเหมือนกันนะครับผม นี่ก็ขุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างนี้ก็ยังถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไป ดูดินดำนะครับที่ขอบปูนฝั่งนี้นะผมก็ขุดไปบ้างแล้วนะครับผมแต่ถ้าจะมาเอาอีกก็ได้นะครับ นี่ก็ทับเอาโกยโกยมันมาถมไว้นะครับผมให้มันย่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ขุดได้นะครับผมมันก็จะได้ไม่มากนะครับ นี่รากต้นไม้ก็เริ่มเดินมากิน นะครับผมพอมันย่อย อย่างเงี้ยนะครับผมเหนียว แล้วก็ดำนะครับเนี่ย ของแท้เลยนะครับเนี่ยดินดีนะแต่ต้องเอาไปผสมกับตัวเนี้ยสักหน่อยนะครับผมให้มันเพิ่มความฟูให้ดินนะครับ โอเคครับผมก็เนี่ยดูโตจากลานปูนจากดินเนี่ยอย่างเงี้ยดีนะครับมัน ถือว่าเป็นดินดำเลยนะครับผม แต่สารอาหารก็อย่างที่บอกนะครับมันอยู่บนลานปูนนะมันอาจจะ ไหลผ่าน นะครับผมแล้วก็น้ำไหลผ่านนะแล้วก็ชะพวกสารอาหารลงไปบ้างนะครับผม แต่ก็ ถือว่ายังเป็นวัสดุปลูกที่ดีนะครับ ก็โกยๆไว้นะครับเดี๋ยวมาเก็บ <laughs> เห็นมันโต จากลานปูนนะครับอันนี้หน้ารากน่าจะลงไปด้านล่างบ้างนะครับไม่ได้อยู่แค่ลานปูนอย่างเดียว แต่รากมันก็วิ่งข้างบนด้วยนะครับ รากมันก็หากิน ด้านบนด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะก็ไส้เดือนนะครับเนี่ยไส้เดือนเนี่ยมันชอบขึ้นมาย่อยด้านบนด้วยนะครับผมมันก็เลยจะมีมูลไส้เดือน กลิ่นดินก็จะกลิ่น คาวๆเหมือนกับกลิ่นมูลไส้เดือนอีกต่างหากนะครับผม ก็มันก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดินแบบนี้นะ ถ้าบ้าน ข้างๆบ้านพี่นะนะครับผมมีแบบนี้นะครับ ผมก็ลองไปหาดูนะครับ จะมีประโยชน์นะครับ อันนี้ก็น้ำท่วมนะครับผม น้ำเต็มไปหมดเลยเปี่ยม โอเคครับผมก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็ไงก็ขอบคุณพี่อนาที่รับชม สวัสดีครับ